เมื่อเช้ามืดนี่ฟังเทศน์หลวงตา ท่านพูดถึงสมัย ท่านเป็นหนุ่ม เป็นพระหนุ่ม ท่านตั้งใจเรียนหนังสือ ถึงแค่ ปริญญา3นี่เป็นความตั้งใจของท่านปริญญา3ก็คือผู้ที่ เรียนภาษาบาลี และสามารถที่จะแปลได้ แปลบาลีเป็นไทย แปลแบบทุกถ้อยกระทงความ หรือแปลแบบ สื่อสารให้พวกเราที่ไม่รู้คำแปลเนี่ยพอที่จะเข้าใจ ถ้าเรียกแปลแบบอัฏฐะหรือแปลแบบพยัญชนะ อะไรอย่างนี้ ก็คือ ท่านตั้งใจจะเรียน ที่จะแปลภาษาดั้งเดิม ภาษามคธที่ท่าน ใช้ในการ พูดเมื่อครั้งสมัยพุทธกาล ก็สมัยนั้นยัง อาจจะยังไม่มีตัวอักขระ แต่มี เสียง สำเนียงภาษาแบบที่พวกเราพูดคุยกัน อันนี้เมื่อมาเป็น เราเป็นเมืองไทยเราก็ใช้อักขระไทย ในการมาแทนเสียงนั้นๆนี่ท่านตั้งใจเอาแค่ปริญญา3คือเป็นมหา เอาแค่นั้นพอ ในขณะที่อาจารย์ของหลวงตา ท่านอยากให้ท่านพูดไปก่อนท่านก็คงอยากให้สูงสุดแหละ แต่พูดสูงสุดแล้วมันรู้สึกไกลท่านก็เลยว่าให้ไปเรียน6ก่อน หลวงตาท่านตั้งสัจจะไว้แต่ไหนแล้วว่า จะเอาแค่ปริญญา3และจะออกปฏิบัติ คือไม่ต้องรู้มากไปกว่านี้ ผู้ที่รู้พระไตรปิฎกเนี่ยก็มีหลายระดับ รู้จากการที่ผู้อื่นแปลมาแล้ว บางผู้บางคนก็ไม่ลงใจ เพราะการแปลนี่ก็บางที คำคำเดียวนี่แปลได้หลายอย่าง ผู้แปลอาจจะหยิบ คำผสมหรือความหมายมาอาจจะตีความต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องมี ผู้ที่แปลเป็นแม่แบบ อันนี้ผู้ที่เข้าใจช่ำชองแล้วก็อาจจะถกเถียงกันอันนั้นน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ นะแต่จะแปลแบบไหนก็ช่างต้องแปลให้ตรงกับการประพฤติปฏิบัติ มีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการปราบ กิเลสที่เกิดขึ้นในจิตในใจ ที่พลาดพลั้งทางกายทางวาจาแต่จุดใหญ่ก็มาจากใจ เพราะฉะนั้นในความมุ่งหมายนั้นน่ะ ก็ย่อมต้อง สู้ผู้ที่แปล ผู้ที่แตกฉานจากการปราบกิเลสที่ออกมาทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ผู้ที่แปลโดยความเข้าใจกับผู้ที่แปลเมื่อผ่านการฆ่ากิเลสมาแล้วก็ย่อมแตกต่างกัน อันนี้ถึงแม้จะมีความรู้ ในการแปลเท่ากัน บางคนก็ถนัดในการที่เอาคำแปลเหล่านั้น มาศึกษา แต่สำหรับอย่างหลวงตาเนี่ยท่านเอาต้นตอเลย ศัพท์เสียงที่มาแต่ตั้งแต่สมัยมคธเนี่ย ท่านใช้คำนี้อย่างเช่นในเวลาที่เราสวดปฏิโมกข์โยปนะภิกขุภิกขุนังสิกขาซาชีวะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็ภิกขุ ภิกพักภิกษุภิกขุนั่งก็ อาจจะหมายถึงภิกษุหลายรูปหรืออะไร อันนี้ก็ไม่ได้เป็นผู้เรียนบาลีมาเพราะว่าเรียนวิชาทางโลกมาแล้วมาบวช ไม่ได้เรียนภาษา เพราะฉะนั้นมันก็ย่อมมีความ แตกต่างกันสำหรับผู้ที่เข้าใจ ในศัพท์ดั้งเดิมเลยว่าศัพท์นี้มีรากศัพท์มาอย่างนั้น เอาไวยากรณ์มาผสมคำเป็นแบบนี้ อันนี้ท่านก็จะแปลได้ด้วยตัวเอง แปลได้ด้วยตัวเองเมื่อได้ยินเสียง ภาษาบาลีมาแบบนี้ปุ๊บสามารถแปลได้ อันนี้คือผู้ที่ เรียกว่าไม่มาเอาคำแปลของผู้อื่นแต่ตั้งใจจะแปลได้ด้วยตัวของตัวเอง การแปลด้วยตัวของตัวเองก็อย่างที่ว่าผู้หนึ่งปราบกิเลสมาแล้วแต่ผู้หนึ่งยังมีกิเลสอยู่ บางทีการแปลที่ร่ำเรียนมาก็อาจจะแตกต่างจาก ผู้ที่ได้ปฏิบัติจนผ่านแล้วอันนี้ก็มีรายละเอียดปลีกย่อย นี่หลวงตาท่านตั้งใจจะจบปริญญา3แล้วจะออกเพราะระหว่างที่เรียนปริญญา3นี่ค้นคว้าพระไตรปิฎก ค้นคว้าทั้งจากบาลีทั้งจากแปล แต่ค้นคว้าเพื่อจะนำมาสู่การปฏิบัติ อย่างเช่นในพระไตรปิฎกพูดเรื่องการเดินจงกรมการถือธุดงค์ เนี่ยการทำความเพียรจนเท้าแตก การที่ได้ ทำจิตทำใจให้สงบแล้วไป พูดคุยเห็นสิ่งที่นอกสายตาพวกเราอย่างนี้ อันนี้ก็เคยอยู่ในพระไตรปิฎกแต่ว่าที่จะทำจริงให้เป็นความรู้เกิดขึ้นจากตัวเอง ที่ว่าฟุ้งซ่านนะรู้ที่ว่าง่วงเหงาหานอนนะรู้ ที่ว่าหดหู่ใจเนี่ยรู้ ที่ว่ามีความพยาบาทเห็น สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วหงุดหงิด มีความหงุดหงิดมีความรำคาญ หรือมีความพออกพอใจดึงดูดไม่อยากจะมา ปฏิบัติเลยอยากจะเล่นเพลิดเพลินสนุกสนาน อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรารู้ แต่อีกภาวะหนึ่งซึ่งเป็นภาวะที่เหนือไปกว่าอารมณ์เหล่านี้นี่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นระหว่างที่อยู่ในตำราที่อ่าน จากผู้ที่ทำจิตทำใจให้เหนือไปกว่าอารมณ์เหล่านี้ได้อันนี้เราไม่รู้ อันนี้ต้องทำ ท่านเปรียบนะท่านเปรียบเหมือนกับผู้ที่ทำ แบบแปลนแผนผังก็ได้ อย่างเช่นพวกสถาปนิกพวกวิศวะเขาทำแบบแปลนแผนผังขึ้นมาแต่ทำแล้วยังไม่สร้างสักทีหนึ่ง ไอ้สิ่งที่สร้างกับสิ่งที่เป็นแบบอันนั้นอยู่แค่แบบยังไม่ได้ใช้สอยได้จริง ยังไม่ได้ป้องกัน พายุป้องกันฟ้าฝนป้องกันแดดให้แก่เราได้จริงอันนั้นเลยเป็นแค่ กระดาษยังเป็นแบบแปลนแผนผังแค่อยู่ในกระดาษแม้จะคำนวณมาดีแล้วว่ารับแรงได้เท่านั้นรับพายุได้เท่านี้ รับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็อาจจะไม่จริง ต่างจากที่มาสร้างขึ้นมาแล้วว่าโอ้แข็งแรงมั่นคงกันแดดกันฝนกันลมได้จริงว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นอันหนึ่งก็อยู่ในกระดาษแต่อันหนึ่งก็คือได้นำมาสร้างจริงการสร้างจริงต้องใช้เวลา ต้องทำตั้งแต่ฐานรากอันนั้นเป็นชั้นขึ้นมา อันนี้แหละนี่ปริยัติหลักปริยัติหรือพระไตรปิฎกท่านเปรียบเหมือนกับแบบแปลนแผนผัง แต่ผู้ที่มาปฏิบัติจริงตั้งแต่ทำฐานรากขึ้นมาจิตใจยังฟุ้งซ่านอยู่จะทำฐานรากนี้ให้มั่นคงได้อย่างไรเพราะการที่จะเห็นโลกมองโลกเราตามความเป็นจริงได้เรามองทีไรก็เห็นว่าโลกนี้น่าเพลิดเพลิน โลกนี้น่าหลงไหลโลกนี้ ใครๆก็อยากได้มาซึ่งลาภคือเงินทอง อยากได้มาซึ่งยศตำแหน่งหน้าที่ ใครๆก็อยากได้รับคำชื่นชม แม้จะทำตัวแย่ขนาดไหนก็ขอให้ได้ชมหน่อยก็ดีอย่างเงี้ยนี่เป็นปกติของโลก อยากจะให้มีแต่ความคิดที่เป็นสุขความคิดที่มัน เข้ามาไม่อยากให้ทุกข์เลย ไม่อยากมีโรคภัยไข้เจ็บเลยอยากจะให้ร่างกายของเราเนี่ยมีแต่ความผาสุกตลอดจากการใช้ชีวิตจากการใช้กาย นั่นแหละอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ในสิ่งเหล่านี้ที่จะมองโลกตามความเป็นจริงจนกระทั่งเข้าใจสิ่งนี้ไม่ติดทั้งฝ่ายลาภยศสรรเสริญสุข ไม่หวั่นไหวทั้งเสื่อมลาภเสื่อมยศ ใครจะมานินทาว่าร้ายหรือจะมีความทุกข์เข้ามาในชีวิตจากใจของเราหรือจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดไม่หวังไม่คาดไม่หมายเราก็พอที่จะตั้งมั่นอยู่ได้นี่อันนี้ เพราะฉะนั้น นี่ ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายแค่ธรรมดาไม่มีอะไรใจเราก็ยังคุมไม่ได้แล้วอันนี้มีภาวะเหล่านั้นเกิดขึ้นมาจะทำให้เราคุมได้เป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยการฝึกนี่อาศัยการฝึกฝน นี่แหละนี่คือการเอาแบบแปลนแผนผังที่อยู่ในตำรา เอามาปฏิบัติเอามาฝึกจริงๆที่ว่าใจที่เป็นสมาธิเป็นยังไงเนี่ยเอามาฝึกจริงๆจะทำให้เกิดสมาธิขึ้นมาทำยังไงต้องรักษาใจยังไง ต้องใช้กรรมฐานบทไหนมาตั้งไว้ในจิตในใจให้ใจของเรามีที่พึ่งที่ยึดในทางที่ถูก นะเหมือนกับเราจะสร้างแบบแปลนแผนผังเนี่ย เราต้องตีฐานรากลงไปจนถึง จุดที่มันแข็งที่สุดนะต้องเจาะเสาเข็มลงไปตรงไหนยังไม่แข็งไม่ได้นะมันมีโอกาสจะพังคลืนเพราะนั้นต้องเจาะลงไปจนกระทั่งไปเจอจุดที่แข็งที่สุดที่อยู่ด้านล่างเอาละอันนี้แหละเริ่มมั่นคงละเพราะนั้นที่เราสร้างขึ้นมามั่นคงได้เพราะฐานรากด้านล่างเนี่ยเราไปถึงจุดที่มั่นคง ถ้ายังลอยๆอยู่ข้างล่างยังเป็นโคลนตมอยู่ยังไปไม่ถึงมีโอกาสหวั่นไหวมีโอกาสล้มคลืนได้ นี่แหละเพราะนั้นแบบแปลนแผนผังเนี่ยยังเป็นแบบอาจจะไม่ใช่ตัวจริงเพราะเราเจาะลงไปยังไม่ถึงไอ้ตัวที่มันยังไม่แข็งอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็คือหลัก พระพุทธศาสนาที่องค์หลวงตาท่านก็เหมือนกันท่านว่าท่านศึกษาแบบแปลนแผนผังมาประมาณนี้ประมาณนี้ปริญญา3พอแล้วอาจารย์จะมาฉุดลังให้เอาปริญญา6เถอะอันนี้ ไม่เอาว่าเถอะท่านตั้งใจแต่ไม่ให้เสียความเคารพ จะไปต้องลา จะมาต้องไหว้ต้องมีความเคารพนบนอบเพราะฉะนั้นพอไปกราบเรียนไปทางไหนไปทางโคราชไปช่วยท่านเจ้าคุณองค์นั้นองค์นี้นะไปช่วยท่านสอนนะเนี่ยคือไปช่วยทั้งสอนไปช่วยทั้งเรียนเรียนด้วยแล้วก็ไปช่วยสอนสอนผู้มาใหม่เนี่ยคือสอนภาษาของพระพุทธเจ้าจะได้แปลได้ถูกต้อง จะได้ตีความได้ถูกไม่ผิดไม่เพี้ยนเพราะเข้าใจรากศัพท์เข้าใจคำแปลที่มีมาตั้งแต่ครั้งนู้นครั้งนั้นในของเราคืออะไรเนี่ยต้นโพต้นไทรอย่างนี้ บาลีพระพุทธเจ้าในครั้งนั้นพูดว่าอะไรคำว่ากินคำว่าใช้สอยเนี่ยทางนู้นพูดว่าอะไรเนี่ยบาลีเพราะนั้นต้องเทียบเคียงให้เข้าใจเอาละความรู้ประมาณนี้พอแล้วเพราะท่านไม่ได้มุ่งหน้าที่จะเรียนจนกระทั่งรู้ให้ลึก รู้ภาษาแต่ไม่เคยมาทำเลยไม่ได้มาสร้างศาลาเลยรู้วิชาขับรถรู้วิชาขับเครื่องบินแต่ไม่เคยขี่เครื่องบินจริงๆสักทีนึงมีแต่อยู่ในตำรา แม้แต่เข้าสู่อะไร simulator นะเครื่องฝึกบินนะก็ยังไม่เคยเข้าฝึกเลยเรียนแต่รู้ว่าปุ่มนั้นทำอย่างนั้นปุ่มนี้ทำอย่างนี้ไอ้มิเตอร์นี่คือวัดอุณหภูมิวัดความสูงรู้แค่นี้อันนี้คือเรดาร์แต่ไม่เคยที่จะขี่เครื่องบินจริงๆเลยนะไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ผ่านเมื่อไปจริงๆมันจะมีภาวะต่างๆสถานการณ์ต่างๆที่เราจะต้องตัดสินใจเพื่อที่จะบินไปให้มัน ไปในจุดหมายปลายทาง อันนี้ก็คือการขับขี่เหมือนกันขับขี่เครื่องบินที่จะพ้นแรงดึงดูดของโลก นี่แหละเข้าไปสู่อวกาศนะหลวงตาท่านเคยเปรียบภาวะที่พ้นจากแรงดึงดูดเปรียบเหมือนอวกาศ แต่อันนี้คืออวกาศของจิตของธรรม พวกเรานี่มีแรงดึงดูดตากระทบรูปดึงดูดให้โกรธให้เกลียดหูได้ยินเสียงดึงดูดให้พอใจไม่พอใจนี่ถูกแรงดึงดูดทั้งนั้นเลยอันนี้จะบินไปให้มันพ้นแรงดึงดูดได้ ให้ใจของเราพ้นแรงดึงดูดให้มันเหนือความพอใจเหนือความไม่พอใจได้ต้องฝึกขับขี่ อันนี้เรียนตำราวิชาขับขี่มาคือพระไตรปิฎกแต่ไม่เคยขับขี่เลย เรียนจนวันตายก็ขับขี่ไม่เป็นเพราะฉะนั้นท่านจึงตัดสินใจว่า เรียนประมาณนี้เราจะรีบขับขี่ให้เป็นเพราะฉะนั้นท่านจึงได้ออกมาฝึกขับขี่ที่จะทำใจของตัวให้พ้นจากแรงดึงดูด รู้แล้วปุ่มนั้นคืออะไรปุ่มนี้คืออะไร จะบินเอียงซ้ายเอียงขวาจะทำยังไงจะบินทะยานขึ้นทำยังไงเนี่ยเมื่อไปเจอเมฆหนาๆจะหลบหลีกปลีกเมฆอย่างนั้นทำยังไงเจอพายุพัดอยู่จะบินให้เหนือเมฆยังไงอย่างนี้ จนกระทั่งพ้นแรงดึงดูดเข้าไปสู่อวกาศ ให้ไปพ้นจากแรงดึงดูดให้ได้นี่มีขั้นมีตอน ถึงจุดนี้ต้องใช้แบบนี้ถึงจุดนี้ต้องใช้ความเร็วแบบนี้ความช้าแบบนี้ถึงจุดนี้มีลมต้านอะไรอย่างนี้เป็นต้น ในการประพฤติปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ยอมที่จะ ร่ำเรียนอยู่ต่อไปต้องปฏิบัติได้แล้วแล้วพอปฏิบัตินะพอไปปฏิบัติปุ๊บนะที่เรียนมาทั้งหมดหลวงปู่มั่นว่าไงรู้ไหม ให้ยกบูชาขึ้นหิ้งไว้ก่อน เพราะถ้าเอาวิชาความรู้มาปะปนตอนนี้จิตใจที่สงบจะไม่มีทางสงบเพราะจิตใจระหว่างที่กำลังจะทำให้สงบให้อยู่ในอารมณ์เดียวจะไม่อยู่จิตใจจะไปทำปุ๊บไปนึกถึงทำปุ๊บไปนึกถึงทำปุ๊บไปนึกถึงนึกถึงสิ่งที่เรียนมา อันนี้ไม่เหมือนตำราเรียนแบบทางโลกตำราเรียนแบบทางโลกนี่ พินิจพิจารณาใคร่ครวญได้แต่พอทางธรรมปุ๊บทำไปเนี่ยการจะทำจิตให้สงบเนี่ยต้องอยู่ในอารมณ์เดียวให้ได้ไม่ให้ไปคิดถึงแม้กระทั่งตำราไม่ได้ไปคิดถึงแม้กระทั่งอาจารย์คำพูดพอใจของเราไปปุ๊บออกแล้วใจของเราออกนอกทางแล้วถ้าเป็นการบินก็ เรียกว่าไม่ลงรันเวย์แล้ว <laughs> ออกแล้วปลีกออกแล้วนะเพราะฉะนั้นจะไม่ถึงจุดหมายได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าพอไปอยู่หลวงปู่มั่นปุ๊บยกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าให้ทิ้งนะไม่ใช่ให้ขว้างทิ้งนะไม่ใช่ไม่มีความหมายนะตำราที่เรียนมายกบูชาไว้ก่อน ทำอย่างนี้ ให้จิตเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วเมื่อจิตของเราตั้งมั่นได้เมื่อจิตของเราเจริญก้าวหน้าได้ตำราเหล่านั้นกับจิตใจของเราจะมาประสานกันเนี่ยหลวงปู่มั่นท่านพูดประสานกัน คราวนี้แหละเอาไม่อยู่เลยว่ากันเถอะความรู้จะแตกฉานไปหมดเพราะเข้าใจว่าภาวะนี้คือชื่อนี้เองคือตำรานี้เองคือสถานการณ์นี้เองนะเรียกว่าจะเทียบเคียงได้ตลอดแต่จิตต้องตั้งมั่นซะก่อนนะจิตต้องมั่นคง แล้วถึงจะนำธรรมเหล่านั้นเหล่านี้มาพินิจพิจารณาใคร่ครวญเทียบเคียง นะอันนี้เพราะฉะนั้นการเรียนอย่างเดียวจึงเป็นอุปสรรค การเรียนด้วยความมีหลักก็คือเรียนแล้วรู้หลักรู้หลักแล้วเก็บหลักไว้ทำตั้งแต่เบื้องต้นเพราะต้องใช้อาวุธให้เป็นเวลาใช้อาวุธจะมา มันต้องอัตโนมัตินะอ้าวนักกีฬาเหมือนกัน เวลามาปุ๊บเนี่ยต้องตีท่านี้ ต้องตีโฟตีแบ็กสมมตินะใครเป็นนักเทนนิสใครเป็นนักปิงปองเนี่ยพอเวลามาอย่างนี้ปุ๊บจะมาคิดที่เราจะโฟดีแล้วเราจะแบ็กดีไม่ทัน ต้องอัตโนมัติเห็นไหมตำราแม้เรียนมาแม้ฝึกมาพอถึงเวลาใช้จริงคิดไม่ทันเวลาเขาชกมาปุ๊บเรามัวแต่มาคิดเดี๋ยวเราจะเอาอัปคัตกลับว่างั้นเถอะแต่ที่แท้ก็สายเสยคางเรียบร้อยแล้วว่างั้นเถอะนี่แหละนี่เวลาที่สู้กับกิเลสเร็วขนาดนั้นจิตเราเร็วกว่านักมวยอีกจิตเราเร็วกว่านักกีฬาที่เขาเล่นกันซะอีกเนี่ยเพราะจิตของเราคิดปุ๊บพอใจแล้วคิดปุ๊บโกรธแล้วกำลังชื่น อะไรกำลังมีความสุขในใจพอคิดถึงหน้าที่คนเกลียดเกลียดทันทีเห็นไหมเร็วไปกระดิกแค่นั้นเอง เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเร็วกว่านั้นสติของเราต้องเร็วไปกว่าอารมณ์เหล่านั้น ปัญญาของเราต้องแก้ไขเหตุการณ์ได้เร็วกว่านั้นเพราะฉะนั้นต้องเป็นอัตโนมัติอัตโนมัติจะเกิดมาได้ต้องเกิดจากการฝึกไม่ได้เกิดจากการอ่านอ่านเท่าไหร่จดจำเท่าไหร่รู้ศัพท์แสงเท่าไหร่ไม่สามารถแก้ใจที่มันกระดิกพลิกแพลงได้อย่างรวดเร็วได้นี่แหละนี่คือจุดที่หลวงตาจึงตัดสินใจ ออกปฏิบัติได้อย่างนั่นเลยแล้วออกปฏิบัติ ทั้งที จิตใจที่รู้หลักมาหมดแล้วก็ยังเสื่อมต่อหน้าต่อตารู้แล้วว่าสมาธิต้องทำอย่างนั้นรู้แล้วว่าต้องพิจารณาอย่างนี้เอาไปเอามา ทำกรดอันเดียวเท่านั้นเองจิตใจเสื่อม ไม่สามารถทำใจให้สงบได้เพราะใจของเราปล่อยเนี่ยปล่อยใจไปแค่ชั่วขณะการทำกฎ คราวนี้จะมาตั้งใหม่ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน แต่ก่อนนี่พอนั่งภาวนาปุ๊บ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 ได้พอนั่งภาวนาปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้แต่พอไปทำงานนอกแค่นั้น พอไปทำงานข้างนอกแค่นั้นจิตใจที่เคยตั้งได้ตั้งไม่ได้ แก้ไม่ตกต้องอาศัยหลวงปู่มั่นเห็นไหมอาศัยผู้ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วผู้ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วแก้ไขกิเลสมาเรียบร้อยแล้วแต่แปลบาลีไม่เป็น แต่หลวงปู่มั่นเป็นยังไงรู้ไหมนั่งภาวนาหลวงปู่มั่นเวลาจะรู้ธรรมจะเป็นบาลีขึ้นมาเลยนะ เป็นบาลีขึ้นมาปุ๊บเข้าใจเลยแม้เวลาที่ท่านบรรลุธรรมนะวันสุดท้ายคืนสุดท้ายที่ท่านบรรลุธรรมเป็นบาลีมาเลย นะมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรมีสามคำคำสุดท้ายคือคำว่าอนาลยูผู้พ้นไปแล้วจากความห่วงหาอะไรก็พ้นแรงดึงดูดของโลก สิ่งที่จะห่วงหาอะไรสิ่งที่จะยึดมั่นถือมั่นไม่มีสิ่งใดที่จะดึงดูดใจท่านได้อีกต่อไปแล้วเนี่ยถ้อยคำเป็นบาลี ท่านไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไรแต่ท่านเข้าใจความแปลแบบอัตโนมัติเลยเนี่ยเพราะท่านภาวนาได้ตรงกับศัพท์แสงที่พระพุทธเจ้าท่านได้เคยพูดมาตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ยเห็นไหม โดยที่ท่านไม่ต้องผ่านมหาปรริญญาว่าเป็นประโยคนั้นประโยคนี้เพราะนั้นประโยคมหาปรริญญาอาจจะแปลไม่ตรงเท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจอย่างเราเกิดสุขเวทนาเนี่ยเราจะอธิบายได้ไงโอ้สุขเวทนาของเรานี่มันมีความ อะไรเป็นสุขมากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะมีค่าอะไรผันแปรเหรอหลวงพ่อท่านเป็นอาจารย์สถิตินะมีค่าผันแปรเท่านั้นนะความสุขเวทนาของเรา มีค่าผันแปรเท่านั้นมีค่าผกผันเท่านั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอย่างนั้นไหม หรือใส่สมการ square root integrate อย่างนั้นแต่เท่าไหร่อย่างนั้นในใจเพราะนั้นท่านไม่ได้มาแยกแยะแต่ท่านแยกแยะไปหมดแล้วพระพุทธเจ้าผู้มีกิเลสชั้นนั้นตัดไปได้เรียกว่าโสดาบันผู้มีกิเลสลดลงไปอีกเรียกว่าสกทาคามี ผู้สิ้นไปแล้วจากแรงดึงดูดนะความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่มีแล้วในใจเรียกว่าพระอนาคามีนะผู้ที่พ้นไปเลยนะไม่มีความอะไรห่วงใยไม่ถือว่าอะไรสิ่งที่เราจะพอใจหรือไม่พอใจไม่ยึดติดในสิ่งเหล่านี้อีกต่อไป อยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจจนไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เกิดความหวั่นไหวได้อีกแล้วในใจของท่านเรียกว่าพระอรหันต์เห็นไหมท่านก็ยังแยกแยะไว้เพียงแต่ท่านไม่ได้พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พูดเป็น ค่าผันแปรค่าผกผันค่าอะไรต่ออะไรไม่มี <laughs> เหมือนกันเอาละวันนี้ก็เลยที่พูดเพื่อจะได้เห็นว่าพุทธศาสนาเราเป็นศาสนาที่มีเหตุผลเป็นศาสนาที่มีตำรับตำราแล้วต้องนำตำรับตำรานั้นมาปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงในกายวาจาใจของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือใจใจนี่แหละเป็นหลักใหญ่เป็นประธานที่จะบังคับให้กายเราทำอะไรที่จะบังคับให้คำพูดเราออกมาแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นท่านจึงมุ่งให้ฝึกใจเป็นสำคัญเมื่อใจของเราได้รับการฝึกแล้ว ความหวั่นไหวในใจของเราสิ่งที่มีผลกระทบต่อใจของเราจะน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไปจนถึงที่สุดได้ไม่ดีหรือเราขอให้จิตใจของเราเป็นผู้หวั่นไหวตลอดแต่ก่อนหวั่นไหวน้อยไปรู้สึกทุกข์น้อยขอให้ใจของเราหวั่นไหวยิ่งขึ้นเมื่อเจอสิ่งที่สุขให้สุขมากๆจนแทบบ้าคลั่งเมื่อเจอสิ่งที่ทุกข์ให้ทุกข์มากๆจนแทบอะไร อยู่ชีวิตต่อไปนี้ไม่ได้อีกต่อไปเราปรารถนาแบบนี้หรือแบบนั้นถ้าปรารถนาแบบพระพุทธเจ้าก็ต้องหมั่นฝึกฝนอบรมทั้งสติและปัญญา ที่ใจของเราให้ใจของเรามีเครื่องมือที่จะเหาะทะยานให้พ้นไปจากแรงดึงดูดให้ได้ต้องอาศัยการฝึกขับขี่ให้ได้ถ้าเราไม่ฝึกยังไงก็ไม่เป็นมัวแต่อ่านอย่างเดียวอ่านตำรับตำราวิชาขี่เครื่องบินแต่ไม่เคยขี่ยังไงก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่พ้นแรงดึงดูดได้วันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวาริวหาปูลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัส ตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อัคคโตเวปสนานัง
อาคังธัมมังวิชานตังอาเคบุตเทปสนานังนัตถิเนเยอนุตตเร อาเคธัมเมปสนานังวิราภูปัสสเมสุเข อาเคสังเคปสนานังปุญญเกเตอนุตตเร อาคัสสมิงดานังดดตังอาคังปุญญังปวัตติ อาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อาคัสสดาตเมธาวีอาคธรรมสมาหิโต เทวภูโตมนุโสวาอาคปโตปโมดติติ
ภวตุสัพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต